เปิดเบิ่งซื่อนี่เวลาอาจารย์ให้สีให้แสง
ทุกเอามาเทไว้แล้วบ่น้ำ
นักศึกษาบ่จบงานพวกนี้
ยัง
เอามาเทใส่หม้อไว้เลย ให้มันเย็นน่ะนะ
หมอตัวไหน
หม้อหม้อหม้อนั่นละเออ
หมอน้อยนี่บอก
เออ เทไปเลยให้มันเย็นเพื่อมันเย็นนะ
หรือใช่หมออันนี้ก็ได้พอ
เออหม้อนั้นก็ได้ เพื่อมันเย็น มันบ่เย็นมันเฮ็ดบ่ได้เลยเลือดแปลงน้ำต้องเย็นหมดทุกอย่าง เดี๋ยวเอาซุกไปมันก็เศร้าแปลง
เอาหยังพ่อ
โอ้ลายผมนี่งามเลยนี่
พระธาตุ
พระธาตุ
อืมพระธาตุข้างล่าง
เอาพระธาตุข้างล่างเอาพระธาตุใหม่ได้อยู่บ่
เออทางไม้ทางแห้งก็ได้ เออ
ต้องล้างอยู่บ่หรือว่าต้องล้างก่อนบ่
โบล่างก็ได้ เพราะว่ามันสะอาดอยู่นะ
เอาเดี๋ยวได้สิ
วางลง
เดี๋ยวเราก็ได้เมื่อคุ้ม
พอที่เทให้มันเย็น
เจ้าหน้าบักลาดสิไปเบิกดินนะให้ก็ได้ไปกินข้าวพอดีละ
อยู่ไหนยายมันก่อนไหน
ครับอย่างดีเลย
อ้าเนาะ
เออ เอาบาทเดียวเลยสูตรเดียวบาทเดียว
เอาเข้ามาจ้ำเจลได้เลยเนาะ
เฮ็ดให้มันเย็นก่อน
เพราะ เพราะว่ากินข้าวเจ้าเมื่อคืนจานเดียวหนึ่งมันลดหิวเลยเนาะ
เอา ไว้ใส่ครับอันนี้
เอาเข้าไปไว้นะ
ยังไม่ได้กินเท่าเดี๋ยวนี้ได้นี่พยายามเปิดพัดลมใส่เลยเสียงเองซาซาออก
อืม บ่เฮิง
จางออกแล้วเปิดพัดลมใส่ที่เปิดพัดลมในยะพอเท่าจะไปบ่ทำงาน
โบมันทันอยู่ไอ้
เปิดอยู่บ่
มันเปิดก็ได้บ่
เปิดเนาะครับ โอเค
เดี๋ยวมันก็เย็น
เปิดกระจก
อากาศในนี้มันนั่น
เย็นเร็ว
มันเย็นไว้บ่เห็นบ่
มันยังบดมัดเลย
เออ
รอก่อนแป๊บนึง
ต้องเช็คเบิ่งเลือดก่อนบาดนี้ <coughs> เช็คเลือดก่อนได้ว่า มันหนึ่งหนึ่งบ่คือหนึ่งสอง
เอามันแม่นติเออ
เออ
อือฮึ
เจ้าบ่เช็คเลือดก่อนบ่ได้เลย
คำมันเหลือเฮาก็มา
เขาตีบ่คือกันเลย
เฮาก็มาลวกแจ่วเอา
บ่เหลือบ่เหลือน้ำมันเลือดน่ะคนเบิ่งแล้วกับเนื้อมันพอดี
มีดก็ได้หรอ ตัวมา
เอาน้ำตักออกไว้ให้แน่เพื่อไว้ให้จ้ำให้บักหำกิน
พอให้เขาสองสองตุ้มหรอวะเนาะ
หันตักไว้แม่ลูก
เออ
หืม
ตั้งไว้แม่ตับตึบหันตับตับ
ตั้งไว้ให้บักหำ
เออไว้ให้มาหามแน่
ตับหันต้นใหญ่หันตั้งไว้ตั้งไว้มาพอปรุงแล้วล่ะ
อืม
พอปรุงแล้วได้อะเข้มจางกับบ่รู้
ปรุงใส่หยังพ่อนี่
ก็ใส่
ปรุงใส่ถ้วยใส่บ่วงอะแหละ
น้ำปลาเกลือผงชูรสนะ
ปรุงใส่ถ้วยใส่บ่วงแล้วก็ชูดนั่นแหละ
ตั้งไว้ตั้งไว้
ปรุงเอานัวเนาะ
พอแล้ว
พอพอสิบ่หมดแล้วนะ
ถ้วย
พอ ลูกมันกินบ่หลายหรอก
เวลาสู่เจ้าจังสิได้ถ้วยถ้วยในเฮือนเฮาตัวใดนี่เฮาสิใส่ถ้วยในเฮือน
ไว้จ้ำก้อนมัน อันใดก็ได้ใส่ไปเลยนี่ นี่สวยในเฮือนเฮาพวกสีแบบนี้
ได้เลยเขาล้างเอาไหม มาล้างเอาไหมกว่าพี่ก็มีของเฮานี่
นี่อยู่นี่ใส่เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะเคลียร์เองมันละห้าจากอันนี้ดอก
ถ้วยน้อยๆพอสิลองเบิ่งเลือดนะนะ
บ่ยาก
สี
ไปฮอดใส่เลยเสียง
สีชมพูนี่ของวัด สีทั่วไปนี่ของอยู่เฮือน
ฮอดใส่เลยมีกี่นี่ ตัวนี้ยังบ่
ใช่ครับ ตัวนี้ยังอันนี้
เออ ตัวนี้แหละจานเซตมันนี่บางนี่เขียนรูปดีวะ
อันนี้กลุ่มของทางเหนือ
อืม มันคือกับกับบักเตื้อยหั่นแหละวันนี้
ครับ
บักเตื้อยมันเฮ็ดงานลักษณะนี้ เตื้อยอยู่บนนะร้อยเอ็ดหั่นนะเลยบ่มีเขาเบอร์โทรมันเหี้ยเลยบ่ติดต่อกันเลยมื้อไปหาเสี่ยวนี่ตัวนี้ครับ
อ๋อ โอ้จังหวะตีเข้าเนาะ
อืม
เสียงดังตึมๆเลย
อ่ะ
เที่ยงบ่เอาจังหน่อยบ่นะมันสิว่าให้
เอาเจ้าหน่อยก็ดี
เอาจักเต็กมันมันจะได้กินอันนี้แซ่บ
เอาตัวนี้เสียง
เอาซะ
จักเต็กบ่บ่
ที่เพชรในน้องสาวมันมักรูปนี่ มันมัก
หน่อยหนึงพอละลิ้นเองเลยครับ
บ่
เดี๋ยวให้อาจารย์ลิ้นให้บอก
มันสิแซ่บไหน
เออ มันดับข้าวดับหยังกินน้ำกัน อยากให้โตประป่าไปมุมนั่น
เย็นเร็ว
ไปนะเฮ็ดหมองล้างถ้วยเขาอยู่ผมมัน
เออ
มันจะบ่เสียน้ำ
หมอน้อยนะเจอมาให้
ก็โกไผ่มันมักน้ำเอาเอานี่มันสิได้กินน้อยตลอดที่จริงก็มีดอกงูพวกนี้หลายอยู่แต่ว่าเอาแนวความคิดไปลองยืมเขาใช้เบิ่ง
จานต้องให้จังหน่อย
อืมอ่ะ
สูจิบัตรอันนี้นี่ได้มาจากเชียงรายนะครับ
อืมจะไปงานอยู่พุ่นบ่
ผมฝากเพิ่นซื้อ
อืม
เจ้าของร้านเพิ่นไปงานนี่แหละ
มันรู้ตัวนี้แนวความคิดดีแต่ว่ามันรูปบ่ค่อยดีนะเอาเลยเอาดิเอาพบไปผสมผสาน
อันนี้ก็
ไปผสมผสานฝีมือเขามันบ่ดีแต่ว่าเราในความคิด
เช็กเลือดจั่งใดพ่อ
อืม
มันเย็นเร็วได้อากาศเย็นนะ
เบิ่ง เบิ่งเลือด
แม่นหยังแน่นี่
เช็คคือบ่ไปเช็คโรงพยาบาล
น้ำอุ่นบ่นะ
เฮ็ดได้เศรษฐกิจ
น้ำฮ้อน
น้ำร้อน
น้ำร้อนไหมน้ำร้อนไหม
เอามาเฮ็ดให้มันเย็น
เย็นมันเย็น
อ๋อ สูตรมันนะ
เอาเสียงตัวนี้เสียง
เอาน้ำเย็นละลายใส่ไปนำก็ได้ อันนี้เลือด
เอาบ่ทุ่งเฮานี่
โอ้โห คือหยังบ่เช็กเลือดบ่
โอ้
เออเบิ่งเลือดว่ามันใช่สูตรใด
มาเสียง
ครับ
แล้วถ่ายวิดีโอไว้
แล้วจะไปเอาวีซ่าน้ำมันหั่นวัดนี่คือขี้สุกเถอะว่าอยู่ทุ่งนา <laughs> อยู่ในป่า
นี่บัด
โอ้เลือดเข้มขนาดนี้
คณาจารย์เอาไว้เฮ็ดภูเขาเอาไว้อยู่ซึ่งเขา
ฮะเฮ็ดได้ไดพ่อ
เลือดเข้มขนาดเอา
เลือกเข้มโพดบอกเข้มอะไรวะ
เดี๋ยว
มาเชียงมาบาย
เข้มนี่
น้ำไหล
เข้มนี่ต้องหนึ่งสอง
เออ
สองหนึ่ง
โอ้สร้างเป็นเนาะตูอันหนึ่งนี่แม่นหยัง
หนึ่งเลือดเด้
หนึ่งเลือดสอง
เออว่าให้ชัดๆนี่ไหม
น้ำสอง
บัดห้ามันกลับกันเราไปเอาน้ำไหล
เลือดหนึ่งน้ำสอง
เออเบื้องก้อนนี่
เสียงมา
อันนี้แหละเขาเช็ค
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว
แล้วจังลงหน้าวิดีโอ
เลือด
มันสิบ่ได้วิชาขนาด
นั่นน่ะ
มันต้อง
ลูกเขาต้องรอก่อน
แป๊บแป๊บนึงครับแป๊บนึง
นี่เอานี่
แปลงอยู่
เฮ็ดอาจารย์กินเด้อนี่วันที่วันที่27อาจารย์มาเด้อ
ครับ
27เดือนหน้า
คันเฮ็ดบ่เป็นแล้วโทรบอก
มันต้องมีมาไหมพอเท่ามา
ต้องใหายเชฟ
หนึ่ง
เฮ้ย
แล้วเก็บ
สองนี่
ครับ
ตุย
เราต้องเบิ่งว่า
ใส่ป่วน
คันหนึ่งหนึ่งนี่ย่านมันเข้มโพด บางทีก็อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งไหน
ง่วงมายังกับบริเหตุคุยกับลูกตัวพูน
นี่จังหน่อยมันก็เย็นเลยอะ
อีหยังวะนี่
มันเย็นมัน
เฮ้ยเอาปลาเค็งมาให้ไอ้เด้อเด้อ
คอ อีหยังนะคอหอน
นี่เรียกไว้ท่าไอ้เดี๋ยวจะ
ฮะ โฟ
ตัวสักตัวนี่ดอก
มันก็ยังแต่ปลาเค็งหน้าแหล้วบาดนี้
อ่าอ่ามึงเอ้ยเลยบ่ได้กินของน้องบาด
ปลาเค็งหน้า
กบได้ยังอยู่บ่บ่เบิดเบิด
ยังแต่พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์
โอ้ยก็บ่กินแล้ว
สิเอาก็เอา
ฮะ
สองตัวกับผู้ดีโลนี่แหละ
โอ้บ่ได้กินแล้ว
มามาสันมาเรื่องกบแล้วมาทายให้มาครับเดี๋ยวมันเอาเรื่องนั้นยังไปพุ่น <coughs> มา
สีวาดให้บักตุ้ม
เอาใกล้
สีวาดให้บักตุ้มตามมันมัก
ปากตามมานี่
อืม
อ๋อ
เชื้อเมืองพาน
สายไก่สายไก่
ขึ้นเหลือเนาะ ลองมึงหนึ่งหนึ่งเนาะมันต้องเปลืองถ้วยนะเห็ดน้ำมัน
อืมสามถ้วยละหนึ่ง
พอได้เสียไหมพอได้
เอาหนึ่งหนึ่งก่อน
มันตาย
หนึ่งหนึ่งก็หนึ่งสองนี่ตัวใดมันติด
มือกล้องนี่
ลงตัวกว่ากัน อันนี้คือหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งตัวนี้
เสียงอาจารย์มาเดือนหน้าวานนวานก็อิดเด้อ
บ่ยากแล้วครับ ถ้าว่างงานน่ะ
นวานมันต้องวางคันอาจารย์วานวางให้มันวางให้
<laughs> หมอเบิ่งเบิ่งนำงานอัน
รีแลกรีแลก
เอาสูบยาก่อนบัด
อันนี้ครับ
ยากดอกงานที่นั่นน่ะ
เดี๋ยวตัวใดแข็ง
บ่อาจารย์อะอันที่ผมมาว่างบ่ว่างนี่คือมันอยู่นำงานที่เฮ็ดมันสิเร่งเขาสิเร่งเอาบ่หั้นนะ
เข้าใจเข้าใจ บ่ซื่อๆมาไทย
ถ้าเขาบ่เร่งมันก็จวดได้เลยแหละครับ
ท่านมาเอาวันนี้
ก็อิดซะอีก
บอ
บ่ได้แหละลุง
ครัวอายยังบ่ได้เฮ็ดใด
ตั้งเตาไว้สิ
นี่ โอ้ยแล้วเลยเธอหึงได้อะนะมดว่าพื้นฝาผนัง ตั้งแต่รูปบักโอดบักเล็ก10กว่าปีมันสิขึ้นป .5 แล้วนี่ ยังตะข้างเอาไว้นิ้วมันมันอยู่คำหั่น
อืม
ถ้าพุ่นล่ะ ตัวนี้
น่ะ
บางนี่ลายดีอยู่ เอาเป็นบางอย่างกับมัน ตัวนี้บ่ นี่
เด็
นี่ นี่
ดินเอามาเสียเนี่ยเสียงดิน
ดินอันนี้นะเป็นดิน
ดินปลูกนี่เอาไว้ปลูกเด้อดินนี่คักแล้วฮะ
พยายามไปเอาดินหนองคำเนียมเว้ย
หน้าดินน่ะดินปลูก
อยากได้หนองดินหนองคำเนียมมาเนี่ยนี่ที่เขาดูดมาอย่างดำๆเนี่ยเอาไว้ปลูกของ
โอ้คัก
ดินอันนี้นี่เป็นดินสั้นที่สองของที่ขุด
สั้นแรกกับสั้นที่สอง
อืม
อาดามอาดาวก็อยากได้อยู่
เอาไว้ปลูก
บ่สั้นแรกอะครับเป็น
มันเขาบ่มายันเขาบ่มาเกะมาให้
ดินถมมาเด้
เฮาแฮงอยากได้
สั้นที่สองก็ดินจริง
ดินหนองคำเนียมนี่โอ้ยเขามันเอามาให้สิบายแม่งหมดนะ
บ้านเฮาสิปลูกบ้านเฮาสิปลูกอันนั้นนี่ไปซื้อดินปลูกมาไว้หกถุงร้อยมาไว้ผสม
เอามาผสมกับซุมนี่ท่านบอกนะครับ
เพราะว่าดินปลูกน่ะเขามันมีจุลินไอ้จุลินทรีย์มีหยังไว้พอแห้งแล้วเขาเฮ็ด
จุลินทรีย์หลายเขาบ่พื้นนั้นเฮาอยาก เฮา
ครับ
ผสมเขาขาย
อยากประหยัดว่า
ผสมกับดินอันนี้เฮาน่ะปลูกคัก
อืมแต่ละเฮาสิเฮ็ดแปลงอยู่ในนี่จักแปลงเอาไว้
กันยังสิเผา
โอ้เฮ็ดเลยแหละ
กันยังสิเผาอันนั้น
ได้หมดแล้วเนี่ยปลูก
เอาให้สามแปลงพุ่นเลย
อาจารย์ตะวันนะบักนี่ว่าคือยอดแต่ว่า เสียงมันเอาอย่างเฮ็ดอันนี้ซุมนี้
โอ้อาจารย์มัน
ยางลบคือกันนี่บ่
บ่แหล้วครับว่าก็เขียนๆไปนี่อาจารย์บ่หยังดอก
บ่มันขีดนี่แหม
ครับ
ไปเบิ่งเบิ่งดูตัวเงี้ยงมันดูตุ๊
เทคนิคหยัง
ยางลบบ่สิ
ตัวใด
สาโคใส่ยางลบ
สองถ้วยหาเงี้ยง้
ช่างโอ ย อันเดียวกัน
ยังคือเก่า
ใส่ยางลบ
โอ้อันนี้เป็นแล้วค่ะอันนี้
ตัวนั้นเป็นละอันนั้น มันจะเป็นหนึ่งสองเห็นบ่
โอ้ ต้องทดสอบก่อน
ฮะ
หนึ่งหนึ่งเออให้ได้หนึ่งสองความถ้วยด้วยฮะ
เนาะ
เอามากล้องพี่
ฮะ อันนี้คือหนึ่งสอง
อันนี้
เออหนึ่งสองอันนี้
เอามาไวๆ
หนึ่งสอง
เออ โอ้ยรุดในกูได้แม่
หางมันบรุษหางนุ
บ่รุดได้บ่รุดได้
มันจะโซ่ผลงานพ่อมัน
อันนี้
ฮะ
บ่รุดได้อ้ายเอ้ย
อันนี้หางมันเป็นวุ้นเลยหางเห็นบุรุษ
บ่มันเป็นได้แนวใดมันเป็นเองนี่บ่
อันนี้
เออมันสิ
อันนี้
เออมันมีเทคนิคใด
เป็นเองนั่นแหละแต่ว่าเจ้าผสมบ่ถูกส่วนมันก็บ่เป็นได้
มันอยู่ในการผสมส่วนใด บ่ได้ใด
อืม
ค่ะในเจ้าถ่ายวิดีโอไว้หรือยัง
เขาตีเลือดเขาก็ตีซื่อๆได้เขาบ่จักน้ำเจ้าได้
จักแล้ว
เราต้องทดสอบเลือด
เห็นอยู่เด้แต่บ้านเฮาหลาย
บัดเขา
ก่อน
คนอยู่ในประเทศนี่
เออ
ยังกาท่าจะน้อยท่าจะน้อย
ฮะนะ พ่อพาทดสอบเลือดทดสอบในใดสะสองอย่างนี้
โย ผลสุดท้ายก็เป็นในตาหันแล้ว
อันนี้อันนี้หนึ่งสองคือเลือดส่วนหนึ่ง
เออน้ำสอง
น้ำสอง
เออ อันนี้เด้
อันนี้คือ
อันนี้เด้โห
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
เป็ด
อันนี้
หนึ่งป้าไว้ก่อน
ดิ
บางทีมันอาจจะนาน
หนึ่งหนึ่งนี่น่าจะเนาะเออ
เพราะว่าเลือดมันเข้มเนี่ยสะเลือดมันเข้มเนี่ยสะ
เป็ดก็คือกันบุรคนละส่วนคนละอย่าง
เป็นสิบนาทีพุ่นแหละสะคำมานานเดี๋ยวนี้เนาะพอเนาะ
เออ เพอเพอๆอาจจะบ่เป็นตรงนั้น
เอาเก็บเลยเสียง มีอย่างอีกบ่
เลือดมันเข้มเนี่ยสะ
งะนี่งานสิ่งนี้มีอย่างอีกบ่
แต่เอาหนึ่งซองดีกว่า
อ๋อ
ลักษณะนี้นะ
ต้องเบิ่งแล้วอาจารย์
หากแบบนั้นบ่เอาแบบแบบแวงโกเวเกนี่อาจารย์บ่มักทางนั้น
โอ้จำลองแบบไทยๆ
บ่น้ำพอมันสิบ่เย็นโพดบ่
คนละอย่างกันครับ คนละอย่างกัน
โอ้ยให้มันเย็นเลยน้ำฮะ
มักแสงเงาแสงอยู่นะ
บ่
ให้มันเย็นเลย
ต้องเย็นน้ำต้องเย็น
อืมน้ำบ่เย็นมาได้ได้เลือดเลือดมันก็ตายเลยถ้าน้ำบ่เย็น
บ่เย็นบ่ได้ มันเป็นได้ไหม
บ่
เอาเป็นเรื่องแปลง
น้ำเย็นได้
โอ้ย
เราบ่ต้องกินมั้งเอาไว้กินเพื่อหน้าอีกสิพากันกินเมื่อเองนะ
ฮะซื้อเครื่องขวดเขาก็ได้กินเครื่องขวดเลย
เสียงข่าวมาบ่ได้น่ะฮะ
อะไรอาจารย์
ประตูนะ
เอามาเมื่อวานครับ
ว่าอาจารย์ หมอนี่ยังเสียได้เงินให้อาจารย์อยู่งวดหน้าเนี่ยจะเอามาเลย
เนี่ย
ประตูหน้าต่างเฟสสามเลยกับพอมงกุฎนั่นแหละจะพาอาจารย์ไปเอาเด้อไปเบิ่งเด้อ
เอองามเลยครับอยู่บ้านหนองบึกพ่อ
อืมอืมอืม
ร้านนั้นบ้านหนอง
เห็นเห็นเห็น
ไปเห็นแล้วมัน
บึกฮะครับ
เลยเลยล้านแก๊สไปฮะแม่นปะ
ถึกใจเลย
ครับ แม่น
ของจังทั้งนั้นเขาเขาซื้อบ้านเก่าเขาซื้อมาปู้
อืม
เนาะ
ซื้อซื้อประมูลเลยเนาะ
อืมบัดนี้เขามารีไซเคิลแล้วบัดนี้เขาเฮ็ดโอ้ก็ได้เลย
เขาได้ขนาดได้มวยธรรมดาได้มันซื้อถึกเนาะ
เออ
บ้านเก่าหูเขาขายถึกนี่
โอ้ มันอันนี้ครับ มันเฮาก็ไปหาเจ้าสิไปหาไสได้เนาะเขาก็ใช้เวลาตัวแทนเฮาไปหาแทน
มันคักแล้วมันคักแล้วที่เขาไปเอามันคักแล้ว พวกผีบ้าของเก่าที่เฮามันบ่ปิตาดอกเขาวะพวกเขาบ่มัก
บ่แล้วอาจารย์มันก็
เฮาแต่มักเฮามันทน
อืม ครับแม่น
มันผสมกัน
สิไปหาสิได้
เก้าบ่ซุอันมันก็บ่อยากจังมาเลยอาจารย์นี่
นี่คันเฮาเว้าอะ ไปเบิ่งเฮือนร่วมสมัยบ่งงเลยเด้เนาะคนนี่
ครับ งงหั้นแหละครับ
เขารู้จักเลย
งงเลย คันว่าภาษาศิลป์ภาษาผีบ้าน่ะเขาบ่เข้าใจนะเฮาเด้
เขาบ่จักเขาบ่จักดอก
ก็คือเฮาเว้ากับหมอนั่นมื้อนั้นน่ะ
ฮะ
เฮาเว้าภาษาศิลป์ภาษาผีบ้า คนบ่จัก งานศิลปะนี่มันอีดีเด้
เอาไม่อยากเลยนี่
โอ้คือบ่เว้าตีหิน
สิไปแปลงนั่นได้บัดนี้สิไปแปลงได้บัดนี้สิเฮ็ด
อย่าเผาอย่าเผา
เนาะ
อืม
ยังบ่อยากบ่
น้ำอุ่นเนาะครับ <coughs> เลือดอันนี้คือ อันนั้นบ่พ่อ คือเฮาเฮาไปซื้อมาแล้วเขาให้แนวใดก็เอามาแนวนั้นบ่เลือดอันนี้
เออเขาบ่ได้เราต้องสร้างไง
เสียง ร้านนั้นแล้วร้านเขาไปเอาเนื้อฮะนะ
ชุดเลือดแปลงได้
อ๋อ
จัดชุดเลือดแปลงให้แน่เขาก็จัดให้เลยเด้
นี่ไปเอาไอ้นายนายที่เขาไปซื้อเนื้อหมูมื้อนั้นนะ
เขาฮู้จัก
ครับ
ตัวใดเนื้ออันตัวใดเขาจะให้เฮ็ดเลือดแปลงน่ะเขาฮู้จักพวก
ผมสะเพเลือดแปลงครับว่าสิเขาจ้างให้ดอก
อืม เขาจัดให้เลย
เอาเท่าไหร่อันนี้ร้อยหนึ่งเนาะเอาซื้อเนาะเออมึงแน่หาร้อยเดียวอย่างนี้
เออร้อยเดียว
ว่า
ผ่านเสียงเอ้ย
เอาไปเจ้าซื้อกล้องละเท่าไหร่ฮะ
วันนี้เขาไป
กล้องละ
สี่สิบ
สี่สิบ
เขาไปเฮ็ดเอา
ครับ
ก็ได้สองกล้องหนึ่ง
อ๋อ ทุ
เฮ็ดเอาแล้วครับต้องต้องเฮ็ดเป็นก่อน <laughs> เอาแรกนี่
มันต้องมันต้องเฮียนเละก่อนไหม
ครับเฮ็ดเป็นซะก่อน เอาซื้อมาน้อยๆเบิ่งซะก่อนเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งจักถ้วยจักใดตามนี่บ่บันทึกอยู่เดะนี่ครับนี่
อาจารย์มาก่อนจะ จะเฮ็ดบ่ได้น้อยแหล้วห้องบักอันนี้มาพร้อม
คัน คันบ่เป็นแล้วเอิ้นมาแม่นบ่
แล้วเฮ็ดให้ให้ให้พ่อเฒ่ากินบัดนี้
เออเออโอ้
โอ้
ให้พ่อเฒ่ากิน
เราต้องกิน
พ่อเฒ่าว่าเออเออพาละเสียงน่ะเฮาก็ภูมิใจแหล้วบัดน่ะอืม
เออค้านเลยเนาะ
เราต้องกินเองซะก่อนครับ
บ่ให้เพิ่นอาจารย์ต้องมาเบิ่งได
อืม
จะเป็นมากงานอันแม่นไผแม่นแม่นไผจะให้คะแนนก็ให้อาจารย์ล่ะว่าให้คะแนน
เอาเอาอันเนื้อย่างถึงใส่ใส่ในนั้น
อ๋อ
มีเนื้อย่างอีกบ่นี่
บ่ครับเนื้อแต่มื้อเช้ามันเป็นไข
อุ่น โอ้ยยากเด้โอดิเกนะ
เป็นไข่ได้เดี๋ยวนี้
เออ นั่นแหละมันเซฟ
ครับ
หมอปัญหาจะได้ ไขมันเฮ้ยให้มันมักไปยาดอกกินยาอยู่
โอ้บ่ละลายง่ายได้หนึ่งสองไอ้อ้ายเอ้ยแน่มึงนี่บ่ละลายง่ายได้เห็นบ่
โอ้ยอดโอ้
ฮะ
อันนี้อาจารย์มีแล้วตัวเล่มนี่เสียง
อ๋อ
เล่มเขาเจ้านี่ มีเล่มไหนอีก
หนึ่งหนึ่งนี่บ่เป็นเที่ยงเห็นบ่
อืม
บ่เป็นหนึ่งหนึ่งเห็นบ่
แบบแบบไอ้ไหวละปีนั้นไป
แปลว่าเนื้อยังเข้มนี่โอ้เอ่อเลือดยังเข้ม
ไปไป ไปเฮ็ดงานอย่างนู้นนี่
บ่อันนี้คือบ่เป็น
บ่เป็นหนึ่งหนึ่ง
เงินบักลัก
เลือดมันยังเข้มอยู่
เนี่ย
ครับ
น้ำบ่พอ
มันบอกกล้ามจากเถือเลย เอานั่นเลยไหวแล้วว่ะเอาไปซุกเล็กเลยแล้วว่ะเออเอาซุกเอาซุกว่าดึกว่ะ
แบบแบบนั้นนี่ยังบ่เป็นเนาะ
บ่เป็นได
แก้แก้บ่ได้เลยบ่พ่อ
ก็แก้ได้หั้นแหละ
มันหึง
เห็นบ่ตัวนี้เห็นบ่คันเป็นแล้วมันนานละลายเห็นบ่
มันเอาไว้หึง
อ๋อ นี่คือเป็น
อืม
อ๋อ
คัดซูนแล้วพัดละลายได้มันโห
เออบ่
ซูนก็ยังเหนียวอยู่
มังนาวถือมังนาวจังละลายเด้
โอ้
อื้อหือ
โอ้น้ำยังร้อนอยู่บ่ได้น้ำยังร้อน
เอาพัดลมเป่าใส่วะน้องอีมันยังเย็นไว้วะ
น้ำแข็งบ่
น้ำยังร้อนอยู่
เอาพัดลมเป่าใส่
เอาน้ำแข็งได้บ่พ่อหรือหรือบ่ได้
บ่ได้เลย
บ่ได้
เอาพัดลมอย่างเดียวให้มันอยู่รสชาติเดิมอะนะ
เอา
เฮ็ดจั่งใดครับ
เอาพัดลมไปเสียบเป่าปะ
เป่าพัดลมใส่สมัยโบราณตะกี้
มันต้องน้ำเย็นแล้วมันยังเห็นได้เลยเลือดแดง
ลาบปลาโตกับพ่อแม่กับลูกหลายคนเนาะมาโจกโจกใครโจกมันแหละ
น้ำซุป เฮ็ดให้มันเย็น อืม
แขกเพิ่นเอามาหามึงโจกบางนี่โจกบางนั่นโจกเอาคู่มือดิเว้ยพัดลมตั้งใส่สิมึงคักปานหยัง
อุ่นนี่ก็ยังบ่ได้เนาะอุ่นยังบ่ได้เนาะ
อุ้ยไข่ละลายนี่น้องเอ้ย
ฮะ
น้ำลุกเลยได้นี่
เออ
เอานี่ปลาตาย
ฮอตดึก
ปลาเนี่ยเคียนไข่ไว้เนาะ
เออ
เอาไปใกล้ไฟมันก็ลุกเลย
เอากับน้ำมันตักน้ำแข็งใส่เอาน้ำใส่แล้วก็เอาอันนี้ใส่น้ำเอาน้ำใส่หม้อหุงข้าวตัวแล้วก็ไปวางใส่มันก็เย็นแหละ มันเป็นปลั๊กไฟนะมันมีดวงปลั๊กอันนี้ต้องให้อ้ายเอาแกะออกมาแล้วก็หนีบใหม่ใส่ตัวนี้
โบ้ยมีตอนแรกกูมีเด้หมองนี่แค่ผู้
เอาเอาเต็มที่เลยเนาะ
เออรถเด้กินเลยวะน้องเต็มที่วะป้ามันสิบอลบ้านเบิดบ้านบ่หมด
ยังดู
แม่นบ้านเบิดบ้านนั่นลูกอันนี้
โอ้หันลืมแล้ว
ที่เขาให้ให้เสียมีภาพเลยโอ้รถแล้วโง่ที่เราคิดท่านเก่าท่านใหม่มุมก็ไม่ได้ผมมีเนื้ออืม
ลืมซอยหอมอะไรป้า
บ่
เกือบผมนัวปรุงแล้วหอม
เข้าลงเลยพวกเองเนาะ
เออลืมซอยหอม
มันจะบ่เรียก
อืมอืมได้การบ่มีไผหรอกคือเฮา
โยอยากให้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
เอออีหลีได้
เดี๋ยวก็คักหลาย
อืมข้อยอยากให้มันนั่งอยู่พี่แหละพี่
เออบ่ได้ก็นั่งก็นั่งยากหลายก็ทิ
นั่งนี่แหละ บ่เออเอาเก้าอี้แหละเก้าอี้มานั่ง
อันนั่งได้อยู่นั่งนี่ก็นั่งแป้ง
เก้าอี้เอาเก้าอี้นะ
คือขึ้นบรรยากาศไปกินบรรยากาศมันบอก
อืมโอ้เสียดายบ่มีผักขะแยงมันเนาะ
คักแล้วมันบ่มีเหรอขอเรื่องพิการเด้อ
เอาออกเลยไอ้